และสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนุกก็คือการดูแลลูกค้า สวัสดีค่ะ นุกที่ปรึกษาการขายบริษัทสยามนิสสันกรุงไทยสำนักงานใหญ่รามอินทราสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกก็จะมาพูดถึงการทำให้ลูกค้าประทับใจในการซื้อรถนิสสัน ในการที่จะซื้อรถสักคันหนึ่งเราต้องมีความพึงพอใจในตัวเซลล์ นะคะหนึ่งเลยเซลล์จะต้องมีความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ ซึ่งสำหรับนุกแล้วนะคะ ความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์เป็นสิ่งที่นุกมีการพัฒนาตัวเองเสมอ และนุกก็ได้ทำคลิปการอธิบายตัวรถต่างๆ ลงในช่อง YouTube เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ชม ได้ดูได้สัมผัสตัวเรามากขึ้นการแนะนำผลิตภัณฑ์ ตอบคำถามที่ลูกค้าต้องการทราบ และประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับจากผลิตภัณฑ์นิสสันอย่างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ทำให้เกิดความประทับใจ เมื่อลูกค้าตัดสินใจที่จะซื้อรถแล้วนะคะ นุกก็จะมีการติดตามให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ก่อนที่จะส่งมอบ ขั้นตอนการส่งมอบและอธิบายตัวรถ การติดตามลูกค้าหลังจากที่รับรถไปเรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับ ในการซื้อรถจากนุกก็คือ ประสบการณ์การซื้อรถที่ดีและประทับใจ และสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนุกก็คือการดูแลลูกค้า มีความน่าเชื่อถือ ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมา สิ่งสุดท้ายก็คือ การที่สร้างความประทับใจที่น่าจดจำให้กับลูกค้า และนี่คือสิ่งที่นุกทำมาตลอดและจะทำตลอดไป นี้นุกก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ